บรรดาป้อมปราการต่างๆริมแม่น้ำอิระวดีในเขตพม่า ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมและเอาปืนใหญ่ตั้งบนเชิงเทิน หากอังกฤษยกทัพมาทางเรือก็จะได้ยิงเสียให้จม การตระเตรียมไพร่พลและป้อมปราการเพื่อรบฝรั่งนี้ ได้ทำให้คนที่เกลียดฝรั่งแล้วได้ใจ ขุนนางและราษฎรพม่าเริ่มดูหมิ่นฝรั่งและคนในบังคับชาติอังกฤษและชาติอื่นๆในยุโรปหนักขึ้นไปยิ่งกว่าเดิม ฝรั่งและคนในบังคับถูกคุกคามรังแกดูถูกด้วยวิธีการต่างๆและสถานเรสซิเดนต์ของอังกฤษที่กรุงมันดาเลย์ ก็ถูกทหารยามที่มาคอยเฝ้ากวดขันเอากับคนที่มาติดต่อเสียจนไม่มีใครมาติดต่อ นายชอเรสซิเดนต์ของอังกฤษ ก็เกิดตายขึ้นมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บ รัฐบาลอังกฤษจึงตัดสินใจปิดเรสซิเดนต์เสีย แล้วเรียกเจ้าพนักงานคนอื่นๆกลับอินเดีย และมอบให้กงสุลอิตาลี ชื่อว่าเชวาลิเย อันเดรอิโนเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของอังกฤษในพม่าแทน คนในอังกฤษและคนในบังคับอังกฤษก็อพยพจากพม่าเหนือลงมาสู่พม่าใต้ซึ่งอังกฤษปกครองอยู่ โบสถ์ฝรั่งซึ่งพระเจ้ามินดุงโปรดให้สร้างพระราชทานแก่องค์การเผยแผ่คริสตศาสนาของอังกฤษ ก็ไม่มีพระอังกฤษอยู่ประจำอีกต่อไป แล้วก็เลยกลายเป็นวัดพม่าในศาสนาพุทธ บ้านช่องของเรสซิเดนต์ก็มีขุนนางพม่าเข้าไปอยู่ การที่อังกฤษยื่นประท้วงแล้ว ก็ไม่ได้ทำอะไรเกินไปกว่านั้นได้ ทำให้พระเจ้าสีป่อกับขุนนางพม่าแน่ใจว่า ความเห็นที่ว่าอังกฤษไม่กล้าทำการรุนแรงกับพม่านั้น เป็นความเห็นที่ถูก อังกฤษต้องประท้วง เมื่อพม่าทำอะไรไม่ถูกใจ อังกฤษต้องพูด แต่แล้วก็แค่นั้น เพราะอังกฤษดีแต่พูด การสงครามกับอังกฤษที่แล้วมาถึง2 ครั้ง2 หน จนอังกฤษยึดบ้านยึดเมืองเอาไปเสียกว่าครึ่งนั้น ดูเหมือนว่า ผู้ครองแผ่นดินพม่าในสมัยนั้นจะลืมเสียแล้ว และการหลงลืมแบบนี้ ได้ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา ในขณะนั้นเงินทองในท้องพระคลังของพระเจ้าสีป่อ ร่อยหรอลงไปมากจนเกือบจะไม่มีอะไรเหลือ พระเจ้ามินดุงนั้นสร้างพระนครใหม่คือกรุงมันดาเล และได้ทรงสร้างวัดวาอารามที่ใหญ่โตอยู่ตลอดรัชกาล โดยมิได้คำนึงถึงรายจ่าย ถึงรัชกาลพระเจ้าสีป่อนั้น ปรากฏว่าไม่โปรดการสร้างวัดหรือการบำเพ็ญพระราชกุศล ทั้งที่ก่อนเสวยราช ก็ได้ทรงผนวดอยู่ แต่ก็ทรงจ่ายพระราชทรัพย์ในทางอื่นๆอย่างมากมายอยู่เป็นประจำ พระนางสุพยลัตน์ต้องทรงซื้อเครื่องเพชรอยู่เรื่อยๆ พระเจ้าสีป่อเองก็โปรดของแปลกๆใหม่ๆที่มีราคาแพงจากยุโรป ทั้งที่ไม่โปรดฝรั่ง และในวังนั้น ก็มีงานใหญ่เล่นละเมงละครเลี้ยงดูกันอยู่ทุกวันไม่ได้ขาด ทุกอย่างนี้ต้องจ่ายพระราชทรัพย์มากๆทั้งสิ้น เมื่อเป็นดังนี้ พระเจ้าสีป่อก็ต้องทรงหาทางที่จะทำให้เงินเข้าท้องพระคลังมากขึ้น ในชั้นแรก ก็ได้แต่ขึ้นภาษีอากร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอากรสินค้าขาเข้า แต่เมื่อการติดต่อกับอังกฤษและฝรั่งชาติอื่นๆขาดไป ก็ปรากฏว่าสินค้าขาออกนั้นลดน้อยลง ถึงจะเพิ่มอัตราอากร ก็ไม่ได้เงินเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใด เมื่อหมดหนทางเข้าจริงๆ พระเจ้าสีป่อก็ต้องทรงใช้วิธีการหาเงินเข้าคลัง ที่ยังเหลืออยู่อีกวิธีเดียว นั่นก็คือการออกหวยเบอร์ ราษฎรพม่านั้นชอบเล่นการพนันอยู่แล้ว ขุนนางกราบบังคมทูลว่าถ้าทรงเป็นเจ้ามือการพนันเสียเองก็จะหาพระราชทรัพย์ได้มากไม่มีวันที่จะขาดแคลนอีกต่อไป หวยเบอร์ในเมืองพม่านั้น เริ่มออกจำหน่ายในปีพุทธศักราช 2422 พอออกจำหน่าย พม่าทั้งเมืองก็คลั่งหวยเบอร์กันจนไม่เป็นอันทำมาหากิน ทุกคนก็อยากเป็นเศรษฐีง่ายๆด้วยกันทั้งนั้น หวยเบอร์พม่านั้นมีสองชนิด คือหวยใหญ่กับหวยเล็ก หวยเล็กนั้นออกทุกวันทำนองหวยกอขอในเมืองไทยในสมัยเดียวกัน สลากใบหนึ่งขายกันราวๆใบละไพหรือ3 สตางค์ในสมัยนั้น ซึ่งหมายความว่าคนที่ยากจนที่สุด ก็สามารถที่จะเล่นหวยได้ หวยเล็กนี้รัฐบาลไม่ได้ออกเอง แต่ขายใบอนุญาตให้แก่ราษฎร ใครอยากเป็นเจ้ามือหวยเบอร์ ก็ไปขออนุญาตเสียค่าธรรมเนียมให้แก่ทางราชการ แล้วก็ขายสลากหวยเบอร์ได้ การจ่ายรางวัลนั้นเจ้ามือต้องจ่ายเอง เงินที่ขายหวยได้ทั้งหมดนั้นตกเป็นของเจ้ามือ ใครแทงหวยถูกก็จ่าย 48 ต่อ หวยเล็กนั้นออกทุกวันที่โรงหวยของทางราชการ เลขที่ใช้ในการออกหวยนั้นมีอยู่60เบอร์เป็นประจำ พิธีออกหวยเล็กซึ่งมีทุกวันนี้ มีคนไปคอยดูวันละมากๆเริ่มพิธีด้วยขุนนางมายังโรงหวย พร้อมด้วยทนายถือเครื่องยศตามหลัง การออกหวยนั้น ใช้ถุงหรือกล่องใบหนึ่งบรรจุโลหะเป็นลูกกลมๆไว้60ลูก หนึ่งลูกใน60ลูกนั้นกระไหลทอง พอได้เวลาขุนนางก็เรียกเบอร์หวยทีละเบอร์ เจ้าพนักงานก็เขย่ากล่องจนลูกโลหะนั้นร่วงออกมาลูกหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ลูกที่กระไหลทอง ก็เรียกเบอร์อื่นต่อไป จนกว่าลูกกระไหลทองจะร่วงลงมาแล้วก็ถือว่าเบอร์นั้นเป็นเบอร์ที่หวยออกสำหรับวันนั้น การออกหวยแบบนี้ ดูออกจะยุติธรรมดีอยู่เพราะคนออกหวยนั้นไม่ใช่เจ้ามือ แต่เจ้ามือก็มีทางขาดทุนหมดตัวบ่อยๆ ปรากฏว่ามีเจ้ามือหวยหนีคนแทงไม่จ่ายรางวัลเอาบ่อยๆเช่นเดียวกัน ส่วนหวยใหญ่นั้น ขายเป็นจำนวนมากและออกเดือนละครั้ง มีรางวัลรองๆลงมาหลายรางวัล สลากใบหนึ่งขายใบละ5 รูปี รัฐบาลเป็นเจ้ามือและให้คนที่มีทุนรอนรับสลากไปขายเป็นยี่ปั๊วอีกทีหนึ่ง คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งประจำเดือนนั้นทางราชการยกย่องว่าเป็นเศรษฐี การออกหวยก็ทำเป็นพิธีรีตองใหญ่โต คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น ต้องเข้าไปรับเงินจากขุนนาง และได้รับยกย่องว่าเป็นเจ้าคุณเศรษฐี สำหรับเดือนนั้น เงินรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นรางวัล10,000 รูปีใส่ถุงหลายใบ เมื่อได้รับรางวัลจากขุนนางแล้วผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะได้ขึ้นช้างหลวงพร้อมด้วยเงินรางวัลแห่ไปรอบเมืองเป็นการโฆษณาหวยรัฐบาลไปด้วยในตัวผู้คนในกรุงมันดาเลนั้นก็พลอยสนุกในการเล่นหวยไปทั้งเมือง พวกหมอดูและอาจารย์ใบ้หวยร่ำรวยไปตามๆกัน ขุนนางทั้งผู้ใหญ่และผู้น้อยเป็นจำนวนมากเป็นเจ้ามือหวยและยี่ปั๊วหวย สลากหวยเบอร์นั้นบางทีก็ใช้แทนเงินซื้อข้าวของได้ พระเจ้าสีป่อทรงจ่ายเบี้ยหวัดขุนนางเป็นหวยเสียส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะถึงไม่จ่ายเป็นสลากหวยเบอร์ ขุนนางก็จะเอาเบี้ยหวัดทั้งหมดไปแทงหวยอยู่แล้ว คนที่ไปติดต่อกับทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ หากพกหวยเบอร์จำนวนมากเอาไปให้เจ้าพนักงานดูแล้วก็จะได้รับความสะดวกเป็นพิเศษ เล่นหวยกันไปได้พักใหญ่เงินตราในตลาดก็ขาดแคลน เพราะเงินตราไปตกอยู่แก่เจ้ามือหวยและอยู่ในท้องพระคลังพระเจ้าสีป่อเสียหมด แต่คนแทงหวยก็หาทางแก้ปัญหานี้ ด้วยการเอาแก้วแหวนเงินทองหรือสรรพสินค้าต่างๆไปแทงหวยโดยตรง โดยคิดเป็นราคาเงินกับเจ้ามือหวย พ่อก็เอาลูกสาวไปแทงหวย ผัวก็จูงมือเมียไปแทงหวย หนักเข้าเจ้ามือหวยก็ไม่รับเอาผู้หญิงแทนเงินเพราะมีกันคนละมากๆแล้ว โสเภณีมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะผู้หญิงที่หวยกินจนหมดตัว ออกเที่ยวหาเงินเอามาแทงหวยต่อ เด็กเล็กขโมยเงินพ่อแม่เอามาแทงหวย พวกอันธพาลและขโมยก็มีมากขึ้นทุกวัน คนที่ถูกหวยบางคนได้เงินรางวัลไปไว้ไม่นานก็ถูกขโมยถูกปล้นจนหมด คดีฆ่าคนตายและคดีอุกฉกรรจ์อื่นๆก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ชาวไร่ชาวนาพากันทิ้งนา หรือไม่ก็ขายนาเข้ามาแทงหวยอยู่ในกรุง วันพระวันเจ้าก็เป็นอันเลิกกัน คนไม่ไปวัด ไปชุมนุมกันอยู่ตามโรงหวย เพราะหวยออกวันพระ เมื่อคนไม่ทำบุญวัดก็เริ่มจะร้าง วัดไหนร้างทางราชการก็เข้าไปตั้งโรงหวยในนั้น เมื่อพระเจ้าสีป่อเห็นพระราชทรัพย์มีมากขึ้นอย่างล้นเหลือก็ดีพระทัยนัก ทรงสอดส่องในราชการออกหวยนี้อยู่เป็นพิเศษเหนือราชการอื่นใด เมื่อมีขุนนางบางคนกราบบังคมทูลว่า ราษฎรพากันเล่นหวยเสียจนเลิกทำมาหากินแล้ว ก็มีพระราชดำรัสตอบว่า ก็จะต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นกันทำไม มีทางทำมาหากินอย่างไหนบ้างที่ลงทุนเพียง5 รูปี แล้วได้เงินคืนเป็นถึง10,000 รูปีภายในเวลาเดือนเดียว แต่ต่อมาโจรผู้ร้ายในกรุงมันดาเลเกิดชุกชุม ถึงกับต้องส่งทหารออกปราบ พวกคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวต้องกลายเป็นคนร้ายเหล่านั้นก็หลบหนีออกจากกรุงมันดาเล ไปตั้งซ่องโจรตามหัวเมือง เที่ยวปล้นสะดมราษฎรในชนบทหนักยิ่งขึ้นไปอีก เรื่องเหล่านี้ดูเผินๆก็อาจนึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเอามาเทียบกับปัญหาต่างๆในเมืองไทยของเราทุกวันนี้แล้ว ก็เป็นเรื่องขี้ผงเล็กนิดเดียว หวยเมืองพม่านั้นเล่นกันไปราว3 ปีคนเล่นก็น้อยลง เพราะคนส่วนมากยากจนลงจนเลิกแทงหวยไปเอง คนที่ยังไม่จนก็เบื่อ เพราะเริ่มมองกันออกว่าคนที่เล่นหวยรวยนั้นมีอยู่คนเดียว คือพระเจ้าสีป่อ เมื่อโรงหวยโรงใดไม่มีคนเข้า พระเจ้าสีป่อก็ประกาศให้ปิดเสีย ในประกาศนั้นก็มักจะมีข้อความว่า ทรงเห็นว่าราษฎรต้องยากจนลงเพราะการพนัน ทรงพระกรุณาแก่ประชาราษฎร จึงให้ปิดโรงหวยเสียเป็นบางแห่ง แต่พระราชทรัพย์ที่ได้มาจากการออกหวยนั้น ก็คงอยู่ไม่นาน เพราะพระเจ้าสีป่อ มิได้ลดรายจ่ายในการใช้จ่ายพระราชทรัพย์ลงเลย กลับทรงใช้หนักยิ่งกว่าแต่ก่อน เมื่อพระราชทรัพย์ร่อยหรอลงไปอีก พระเจ้าสีป่อก็ทรงปรึกษาขุนนาง ภาษีอากรต่างๆก็เก็บในอัตราสูง จนไม่สามารถจะเพิ่มได้อีกแล้ว พระเจ้าสีป่อกับขุนนางก็มองเห็นทางที่จะได้พระราชทรัพย์มากๆ เหลืออีกทางเดียวเท่านั้น ก็คือการคบฝรั่ง ทางนี้ไม่ล้าสมัยไปเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ การหาเงินมากๆได้จากฝรั่งนั้น ก็จะต้องเปิดให้ฝรั่งเข้ามารับสัมปทานทำกิจการต่างๆในประเทศ เช่นทำป่าไม้ เหมืองแร่ และอื่นๆ พระเจ้าสีป่อก็เริ่มจะทรงเห็นว่า พระราชปฏิญญาที่ได้ทรงกระทำไว้เกี่ยวกับฝรั่งนั้น อาจจะเร็วเกินการไปเสียแล้ว ครั้นจะทรงบอกเลิกพระราชปฏิญญาเสียเฉยๆ ปล่อยให้ฝรั่งเข้าเฝ้าได้ ก็ดูออกจะไม่เป็นพระเกียรติพระยศ เพราะได้ทรงกระทำพระราชปฏิญญานั้นไว้ต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และต่อหน้าขุนนางอีกเป็นอันมาก แต่พระเจ้าสีป่อนั้นไม่เสียทีที่ได้ทรงบวชเรียนมาจนเป็นปริญญาสอบพระปริยัติได้ เมื่อถึงคราวที่จะต้องเสียสัจวาจา ก็ทรงอ้างเหตุทางธรรมมาสนับสนุนได้ เหตุที่ทรงอ้างนั้นก็คือ บัดนี้ได้ทรงคำนึงถึงพรหมวิหารธรรมอันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ที่พระบรมศาสดาได้ตรัสสั่งสอนไว้แก่เวไนยสัตว์ ก็แลปุถุชน ผู้ยังไม่ได้ล่วงพ้นเป็นวิมุตติจากอุปาทานและกิเลสทั้งปวง อันได้แก่โกรธ โลภ หลงนั้นย่อมจะยังตั้งอยู่ในองค์สี่ประการ คือฉันทาคติ โทสาคติ โมหาคติและภยาคติ เป็นเหตุให้ขาดพรหมวิหารธรรมไปบ้าง มีเลือกที่รักมักที่ชัง เลือกคบคนเป็นบางหมู่บางเหล่า ซึ่งก็เป็นธรรมดาวิสัยของปุถุชน หาควรที่จะตำหนิติเตียนผู้ที่กระทำเช่นนั้นไม่ บัดนี้ได้ทรงคำนึงแล้ว ว่าถึงแม้ว่าจะทรงอยู่ในวิสัยปุถุชนก็จริงอยู่ แต่ก็ทรงอยู่ในฐานะเอกอัครศาสนูปถัมภก ควรจะทรงตั้งอยู่ในพระวิหารธรรมให้หนักยิ่งกว่าปุถุชนธรรมดาสามัญ การที่เคยทรงห้ามปรามมิให้ชาวต่างประเทศบางชาติบางภาษาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนั้น ถึงแม้ว่าจะได้ทรงกระทำไปด้วยมีพระมหากรุณาต่ออาณาประชาราษฎร์และด้วยพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาก็จริงอยู่ แต่ก็อาจเป็นเหตุให้ผู้ที่ยังไม่ทราบในน้ำพระราชฤทัย พากันสงสัยคลางแคลงไปได้ว่าทรงขาดพรหมวิหารธรรมไม่ได้ทรงพระมหากรุณาต่อชาวต่างประเทศผู้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเป็นยุติธรรมเสมอกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศทราบทั่วกันว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป หากชาวต่างประเทศที่เป็นฝรั่งคนใดมีความประสงค์จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยเรื่องราชการก็ดีหรือด้วยเรื่องอื่นใดก็ดีก็ให้แจ้งเข้ามายังศาลาลูกขุนหากศาลาลูกขุนเห็นสมควรนำขึ้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ก็ได้ให้นำขึ้นเฝ้าตามราชประเพณีอย่าได้ห้ามปรามอีกต่อไป การเข้าเฝ้าตามราชประเพณีนั้นหมายความว่า ฝรั่งจะต้องถอดเกือกแล้วเข้าไปนั่งเฝ้ากับพื้นในท้องพระโรงเวลาเสด็จออกขุนนาง